สวัสดี Smooto Blogger Perfect Lip สวัสดีค่ะ พบกับตูนในช่อง CatToonA นะคะ วันนี้ตูนมาทำคอนเทนต์ที่ชอบที่สุดเลยทุกคนนั่นก็คือคอนเทนต์ซอนลิปสติกนั่นเองค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ลิปสติกธรรมดานะคะทุกคน เป็นลิปที่ตัวแม่เลือกมาให้แล้วค่ะ ก็คือจะเป็นลิปสติกที่ Beauty Blogger ชื่อดังนะคะ เลือกมาให้แล้วเชงไอเทมใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Smooto นะคะ Smooto Blogger Perfect Lip ลิปที่ตัวแม่เลือกมาให้แล้วค่ะ ซึ่งจะเป็นลิปที่ทางแบรนด์ Smooto นะคะทำร่วมกันกับ Beauty Blogger ชื่อดังแห่งวงการทั้ง สาม คนค่ะ คนแรกก็คือพี่ Amykitiya คนที่ สอง ก็คือพี่สายป่าน และคนที่ สาม คือพี่อายตานะคะนะคะว่ะไอดอลของการ์ตูน CatToonA เองทุกคน โดยทั้งหมดนะคะจะมีทั้งหมดรวมกันเนี่ยหกสี โดยแต่ละคนเนี่ยจะมีลิปของตัวเองสองสีนะคะ ก็คือลิปหนึ่งซองเนี่ยได้สองสีนั่นเอง คุ้มมากค่ะในราคาเพียง หกสิบเก้า บาทเอง มาในปริมาณขนาด หนึ่งจุดห้า กรัมบวก หนึ่งจุดห้า กรัมนะคะ นี่คนละครึ่งแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีฝาแยกออกมาด้วยกันแบบนี้เลยเนาะ แพ็กเกจดีมาก มาเริ่มกันที่คนแรกนะคะทุกคน พี่ Amykitiya ค่ะ ลิปของพี่เอมมี่เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะคะ ก็คือเบอร์ สี่ศูนย์หนึ่ง Honey Mosh กับเบอร์ สี่ศูนย์สอง นะคะ Tropical Orange นั่นเอง ก็คือจะเป็นโทนสีที่ ตูนคิดว่าน่าจะเหมาะกับตูน คิดว่าเป็นโทนสีที่ตูนต้องชอบ แล้วอยากจะบอกว่าโทนสีที่เขาจัดสรรมาให้เนี่ย เป็นคู่สีที่บล็อกเกอร์เลือกมาให้แล้วนะคะทุกคน ก็คือทาผสมกันทาเดี่ยวๆ ทายังไงก็คือรอดแน่นอน ที่สำคัญนะ คือมันทาได้หลากหลายแบบมากค่ะทุกคน ทาได้ทั้งตาแก้มปากเลยคุ้มมากๆนะคะ แล้วก็ทาทั้งแบบเต็มปากหรือทา ombre ทาผสมกัน หรือว่าเราจะทาเป็นแบบเออทาคอนซีลเลอร์ก่อน หรือว่าจะทาเอาลิปทับไปอีกทีหนึ่ง คือทาได้หลากหลายแบบมาก โอเค เรามาลองกันเลยดีกว่า สี่ศูนย์หนึ่งนะคะ Honey Mocha อ่า แบบนี้เลยตัวเอง สัมผัสแรกจากที่ตูนทาที่มือนะคะ รู้สึกเลยว่าเนื้อลิปนุ่มมาก นุ่มเป็นกำมะหยี่เลยทุกคน เนื้อดีจริงๆ แล้วก็แปรงเขานะคะ ทามาดีมากนะ มันเป็นแปรงที่ทาง่ายค่ะทุกคน อืม แพ็กเกจดี สี่ศูนย์หนึ่งนะคะ Honey Mocha ของพี่เอมมี่เนาะ จะเป็นสีที่สุภาพมากค่ะ ทาได้ทุกสถานการณ์ทุกไปไหนก็ทาได้หมดเลย เป็นสีที่สุภาพทาดูเป็นสาวหวาน น่ารักนะคะ สีนี้คือเก็บไว้ในใจแล้วค่ะ ชอบมาก สีต่อมาค่ะ สี่ศูนย์สอง Tropical Orange สีนี้นะคะจะเป็นสีที่โทนส้มแบบว่าเกาหลีมาก สีนี้นะคะสาวเกาหลีเขาจะฮิตฮอตมากค่ะทุกคน เป็นสีที่ทาแล้วหน้าสว่าง สีที่ทาแล้วดูเป็นแบบสาว Korea จริงๆนะไม่ได้โม้ สีศูนย์สองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวก็จะ combine ทั้งสองสีผสมกันเลยเนาะ สีที่ได้ออกมาตอนนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นลิปทั้งสองสีของพี่เอมมี่นะคะ มาผสมกันเนาะ base ปากทั้งหมดนะคะ ตูนจะใช้เป็นสีเบอร์ สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ Honey Mocha ลงก่อน แล้วก็เอาใช้สีเบอร์ สี่ศูนย์สอง เนี่ยทาลงไปข้างในปากนะคะ ก็ใช้นิ้วเนาะเกลี่ยๆเกลี่ยๆออกมา มันจะเป็นโทนสีที่น่ารักทาแล้วดูหน้าเด็ก เหมาะกับวัยรุ่นและช่วงซัมเมอร์ในหน้านี้ค่ะทุกคน ชอบมากเลยสีนี้มากตูนชอบมากเกาหลีมาก บล็อกเกอร์คนถัดมานะคะ ก็คือพี่สายป่านนะ จะมาด้วยกันที่เบอร์ สี่ศูนย์สาม นะคะ Coral Rose แล้วก็เบอร์ สี่ศูนย์สี่ ค่ะ Burgundy Red ถ้าเบอร์ สี่ศูนย์สี่ นะคะ Burgundy Red ขอไปใส่บ้าง ยิ่งทาผสมกันสองสีก็คือสวยมากทุกคน ตูนรู้สึกว่าคุ้มมากเลยค่ะ เพราะว่าอีกสีหนึ่งนะมันจะเป็นโทนแบบว่าโทนอ่อนๆนะคะ ของพี่สายป่านเนาะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นโทนที่เข้มขึ้นมา พอเราทาผสมกันเนี่ย มันเป็นลุคที่กลมกล่อมมากอะชอบมากเลย คนสุดท้ายนะคะก็คือพี่ไอตานั่นเองนะคะบล็อกเกอร์สาวสุดแซ่บของเรานะคะ เบอร์ สี่ศูนย์ห้า Warm Peachy และเบอร์ สี่ศูนย์หก ลองเบอร์ สี่ศูนย์ห้า นะคะ Warm Peachy ถูกใจสายฝอมากค่ะ สีนี้ ชอบมากเป็นสีโทนนูดที่ไม่ป่วย เป็นสีโทนนูดที่สวย ปกติแล้วตูนเป็นคนที่หาสีโทนนูดยากมากทุกคน เป็นคนที่ไม่ค่อยชาไม่ไม่ค่อยชอบทาสีนูด เพราะว่าทาแล้วมันดูป่วยนะคะ ก็คือแทบจะไม่มีลิปสีนูดเลย แล้วเพราะว่าทาแล้วเราเป็นคนขาวไง ยิ่งทาสีนูดมันยิ่งดูป่วย แต่ว่าอันนี้เป็นสีนูดที่คิดว่าพี่ไอตาคือจับคู่สีมาดีมาก สวัสดีเบอร์ สี่ศูนย์หก ค่ะ Big Y สี่ศูนย์ห้าและเบอร์สี่ศูนย์หกนะคะ คือตุนทาเกลี่ยผสมกันเลย คือมันสวยนะ มันเป็นสีที่เรา create look ออกมาใหม่อีกสีหนึ่ง มันกลายเป็นสีที่สามค่ะทุกคน เบอร์พี่ไอตาทั้งสองสีผสมกันเนาะ สวยเนาะ เดี๋ยวตุนจะมาทาทั้งหมดนี้เลยค่ะ หกสีนะคะ บนหน้าของตูนเนาะ ทาทั้งตาแก้มปากเลยค่ะ จะใช้เบอร์ สี่ศูนย์ห้า นะคะ ทาไปทั่วเปลือกตาเลย แล้วก็ใช้เบอร์ สี่ศูนย์หก ค่ะ ทาไปที่หางตานะ จิ้มไปนิดเดียวค่ะ แก้มนะคะ จะใช้สองสีนี้เนาะ เป็นของ พี่เอมมี่นะคะ ทาไปที่แก้มนะ ผสมกันอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เดี๋ยวตูนจะเอาลิปนะคะมาใส่ที่มือก่อนเนาะ แล้วค่อยเอาไปแทบที่หน้าค่ะ หนูใช้สองสีผสมกันเลยทุกคน สีปากนะคะ ตูนใช้เบอร์ของพี่สายป่านนะ สี่ศูนย์สาม ทาเป็นเบสบางๆเลย แบบว่าบางๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวหนูก็จะทาเป็น ombre ด้านในนะคะ เป็นสีนี้ นี่ก็เป็น finish look ที่ได้ออกมานะคะ ตานะคะใช้ของพี่ไอตาเนาะ ก็คือชื่อไอตานะคะ ก็เลยเอามาทาตาเนาะ แล้วก็แก้มนะคะ เป็นลิปของพี่เอมี่นะคะ แล้วก็ปากนะคะ จะเป็นสีของพี่สายป่าน ก็คือทั้งหมดนี้นะคะ คือใช้สองสีของแต่ละคนในการเอามาทาเนาะ ตาก็ใช้ทั้งสองสีของพี่ไอตาประมาณนี้นะคะ ได้ออกมาสวยมากทุกคนดู นี่ สวยมากนะ แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Swatch Smooto Blogger Perfect Lip นะ เป็นลิปที่เนื้อเนียนมากค่ะ ทาแล้วเกลี่ยง่าย เม็ดสีชัดมาก แล้วก็นุ่มมากนะคะ ไม่ว่าตูนจะทาแบบว่าหนามากหลายๆชั้นนะคะ ก็ไม่หนักปากเลย ทาแล้วไม่ตกร่องนะคะ แล้วก็กลบสีปากได้มิดค่ะ เป็นเนื้อกำมะหยี่อย่างที่ทางแบรนด์บอกมาจริงๆ คือทาแล้วนุ่มสบายปากมาก คือมันรู้สึกนุ่มตั้งแต่ทาที่มือแล้วค่ะ ก็ดีมากๆเลยนะ คือชอบทั้งของทุกคนเลยเลือกไม่ถูกเลยนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ไปลองเนาะ ถ้าชอบลิปของใครเนี่ย หรือว่าชอบลิปสีไหนเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ หรือว่าถ้าอยากให้ตูนรีวิวอะไรเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ ตูนจะมารีวิวให้ดูเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ตูนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย